สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราเอาแหนแดงไมโครฟิลล่ามาให้เป็ดกันนะคะ เนี่ยค่ะแหนแดงที่เราเลี้ยงเองในฟาร์มนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ ขยายไวภายในหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาแหนแดงมาให้เป็ดเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะมากินกันนะคะ กินได้ทุกวัน